One, two, three, come on!
มากเลยอ่ะ ใส เยอะ สะอาดแล้วก็ เย็น ดูแบบหายเหนื่อยมากแบบ จริงๆ ถ้ามีเสื้อผ้านี่จะเอาตัวลงไปเลย มาฮะกิจกรรมที่สอง
ครับ
ชื่อว่าอะไรครับ
ไม่ถือไปเลย
เกี่ยวกับไอ้ใบไม้ป่ะฮะ
เมื่อกี้เราไปเรียนเรื่องสมุนไพรมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็อันนี้เดี๋ยวจะดูซิว่าในป่าเนี่ยมันมีรูปทรงใบไม้แบบไหนบ้าง
ครับ
ขนาดแบบไหนบ้างอ่ะเราจะให้ทำอันนี้ครับเขาเรียกว่าภูเขาใบไม้ครับ
ภูเขาใบไม้
ภูเขาใบไม้ ภูเขาใบไม้เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ก็คือว่าเราจะเก็บใบไม้นะครับจะเด็ดจะเก็บอะไรก็ตามแต่นะครับมาปักไว้บน
ไม่ใช่
จานนี้กฎของเกมนี้ก็คือว่าเราจะไม่ให้ใบแรกเนี่ยเกินจานนี้
อืม
ใบแรก
หมายถึงว่าต้องใช้ตรงกลางใบป่ะหรือว่าไม่เกี่ยว
แล้วแต่ยังไงก็ได้ฮะแต่ว่าห้ามไปเล็มออกอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
เป็นใบเก็บได้
ไม่ใช่ไปเล็มออกเอาเต็มใบเอาเต็มใบ ใบแรกเนี่ยห้ามเกินจานนี้ ใบที่สองห้ามเกินใบแรกใบที่สามไล่ไปเรื่อย
อ่
ครับ
ๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใคร
า
ใครได้หนาสุด
ได้เยอะที่สุด
อ๋
ครับ
โอเคไหมโอเคนะ
อ ค่ะ
อันนี้คือต้องเอาตกที่พื้นหรือเรา
ไม่ครับจะเด็ดก็ได้ครับเพราะตรงนี้เป็นป่าที่เราใช้ประโยชน์ได้อยู่แล้ว
เอาเด็ดก็ได้ครับ อ๋อโอเคครับ
นะครับ
ภูเขาใบไม้
นี่ค่ะได้แล้ว
อุ๊ยเกิน
เออ ไม่ใช่นะ
เกิน เกิน ฟาว
นี่คือปักผิด
เล็ง
ปักผิด
เล็งเล็งเล็งผิด
ปักไม่ดี
ปักไม่ดี มา
ไปครับเราเริ่มกิจกรรม
ไปครับเดินเดินไปแล้วเก็บไปในระหว่าง
ผมมีอะไรฮะหน้ามา
เร็วกินน้ำดิ
กินได้เหรอ
ล้างได้เลยเดี๋ยวล้างเท้าให้เลยก็ได้
จริงเหรอ
ครับ
ทำอะไร
ล้างหน้าล้าง
เย็นไหม ไม่
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้โหพี่เย็นจริงว่ะ
รู้สึกดีอ่ะ
อยากแช่เลย
เดี๋ยวนะมาทางนี้นะครับ ทางนี้ลึกมากทางนี้มัน
คุณกินน้ำได้ปะเนี่ย
อ๋อทางนั้นลึกนะครับ ได้
เนี่ยคุณกินใส่เนี่ยคุณตักใส่
ไม่ต้องใส่ดิใช้มือเลย
ไหนกินดิ น้ำตกชื่ออะไรนะอะไรรูนะ
เขาบอกว่ากินได้
อะไรรูนะน้ำตกอ่ะ
น้ำตกน้ำรู
น้ำรู คุ้มกับการเดินมา ประมาณแค่2 กิโลแต่ว่า คือ มันใสมากเลยอ่ะใสเยอะ สะอาดแล้วก็ เย็น ดูแบบหายเหนื่อยมากแบบ จริงๆถ้ามีเสื้อผ้านี่จะเอาตัวลงไปเลย